Renny Express โฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิม อะไรก็มีมา สะดวกซื้อเรามีของอุปโภคบริโภคในบ้านที่มีมากมายมันจะเป็นเครื่องปรุงเอยอาหารกระป๋องเอยของสวยของงาม แปรงสีฟันยาสีฟัน ขนมนมเนย ไอศครีม น้ำหวาน ป๊อปคอร์นของสด อาหารฟาสต์ฟู้ดหลากหลายเมนูเริ่มต้นเพียง 35 บาท ไม่ใส่สารกันบูดทานได้ทันที สะดวกส่งเราก็มี คุณมีรายได้กับการขนส่งพัสดุ และที่สำคัญเคาน์เตอร์เดียวกันนี้นะครับ ยังสามารถซื้อพรบประกันภัยประกันรถยนต์ได้ทั้งหมดเลย แค่เคาน์เตอร์เดียว คุณอาจจะมีหลักหมื่นถึงหลักแสนต่อเดือนแล้ว สะดวกจ่ายกับ Renny Top Up สามารถเติมเงินเติมเกม เติมค่าโทรศัพท์จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคกว่า 200 รายการ Renny Coffee สะดวกดื่มเราก็มีนะครับ มีสามหัวใจนะครับ กาแฟ โกโก้ คาปูชิโน่ Renny Water เราก็มีเครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติเริ่มต้นลิตรละ1 บาทเท่านั้น สะดวกซักเราก็มี เรามีสะดวกซักแบบ high technology อย่างโตกิ by Lenny and Jab ครับ ที่สามารถนะครับสแกนจ่ายได้นะครับ ปลอดภัยไร้กังวลเรื่องการขโมย หรือถ้าท้องถิ่นไม่พร้อม หยอดเหรียญแบบนี้เราก็มีครับ ถ้าคุณเห็นโมเดลธุรกิจที่หลากหลายแบบนี้ รวมถึงอยากจะรวบตึงนะครับ ทุกธุรกิจไว้ที่ area ของคุณหรือที่บ้านของคุณนะครับ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรี เพื่อให้คุณอุ่นใจและมั่นใจกับระบบครับ ที่นี่เราบอกคุณนะครับ เราให้คุณเรียนฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่สำคัญครับถ้าเกิดคุณอยากเปิดครับ ง่ายกว่านั้นนะครับ ทาง Renny Express ครับก็จะช่วยนะครับดีลสถาบันทางการเงิน เข้ามาคุยกับคุณโดยตรงครับ เพื่อให้คุณมีเงินทุนในการเริ่มครับ สนใจครับติดต่อวันนี้ทันทีครับ